ป๊บนึงนะ เอา เป็นมัวมัวไหมทุกคน พี่มาริกาสวัสดีค่ะ ได้เลย รอกลุ่มปิดวันนี้นะคะ แอดมินได้เลยเดี๋ยวแม่แซมแจ้งแอดมินให้นะคะ อยากซื้อบัตรเต็มไปหมดเลยทุกคน <coughs> โอเค เดี๋ยวจะแจ้งแอดมิน กลุ่มปิดวันนี้เป็นคอนเสิร์ตใบเตยอาสยามที่ฟินคลับนะคะ แล้วก็ปะทะกับโตเกียวมิวสิกด้วย คอนเสิร์ตของเราก็จะมียูริแน็กนะคะ สกาย สแตม ก้องวายุ อาร์ตชอปเปอร์ แล้วก็แม็กซ์สรันนะคะ อ่า แปดคน วันนี้มีโตเกียวมิวสิกแปดคน เป็นประเดิมงานแรกในผับของน้องยูริด้วยค่ะ ติดตามลูกชายไปฟินคลับได้เลย <laughs> โดนตัดไฟอีกแล้วทุกคนเกิดแต่กับโตเกียว หม้อไฟเขามาติดให้ตอนเย็นทุกคน เมื่อคืนกลุ่มปิดก็ตัด กลับมา ถึงออฟฟิศตอนเช้า ไฟก็ตัดทุกคน ได้เลยเดี๋ยวแม่แซมแจ้งแอดมินให้นะคะ <coughs> การแสดงเริ่มสามทุ่ม สามทุ่มนะคะ ฟอร์แรก สามทุ่มเริ่มการแสดงของเราเลยโตเกียวมิวสิก เพราะฉะนั้นต้องดูเร็วหน่อยนะ สามทุ่ม ทักไปที่บ้านฟ้าโตเกียวมิวสิก พี่บูลเจอกันหน้าร้านไหมนี่ มีคนเข้ามาดูเยอะอยู่ค่ะบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเขารอมาดูสถานที่จริงแล้วตกลงราคากันแต่บอสตั้งราคาไปแล้วแหละ อ่า ซื้อทุกกลุ่มที่มียูริน่ารักจังเลยค่ะ พี่นิชาสวัสดีค่ะ ทุกคน เงาะมังคุดถึงแล้ว แม่ อุ๊ย มังคุดของโปรดแม่แซมแล้วนั่น กินแต่มังคุดตลอดเลย ปีวงสาวน้อยลำเพลินด้วยนะแม่อนุมัติเร็วอยู่ได้เลย โอเค เดี๋ยวแม่แซมจะแจ้ง สวัสดีพี่สุปานีนะ พี่บิว สวัสดีค่ะ บ้านในบริเวณนั้นมีสองหลัง <coughs> มีบ้านสองหลัง พี่วานสวัสดีนะ ยังไม่ได้นอนเลยแม่ปอกลับมาถึงก็ไฟตัด ก็เลย ต้องไปเคลียร์เรื่องค่าไฟเรื่องมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เช้าทุกคน แล้วก็ แจ้งน้องรถตู้น้องเก้ง แล้วก็พี่เบนซ์อีกคนหนึ่งที่ขับรถตู้อ่ะเป็นคนไปรับใบเตย เพราะใบเตย อ่าเขาจะบินมาถึงตอนช่วงบ่ายนี้ พารับเขาไปส่งที่ อ่า โรงแรมแล้วก็ เซตของนักดนตรีกับเครื่องดนตรีบางชิ้นก็ไป set up แล้วตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ อ่า ไม่ได้นอนบ้านยโสค่ะทุกคนเมื่อคืนกลับมาไฟ ไฟเฟสที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งเรามีสองตึก ตึกสองอ่ะไฟยังไม่มาแต่ตึกหนึ่งอ่ะยังอยู่ปกติ บอสบอสมานอนที่ตึกหนึ่งค่ะ เมื่อคืนก็ไลฟ์ตัดกลับมาก็ไฟตัดทุกคน ใช่แต่เมื่อวานดีใจกับบอสมาก พี่ออยสวัสดีค่ะ ซื้อทุกอย่างที่โตเกียวขายพี่กี้บอก <coughs> ต้นตาลไม่ต้องมาแอบดูเลยนะ สวัสดีค่ะ พี่ วานิดา เสียดายวันนี้ไม่ได้ไปฝนตกหนักบัวน้ำเข้าบ้าน อุ้ยแม่ป้อเป็นยังไงบ้าง โอเคอยู่ใช่ไหม ใช่เสร็จงานก็กลับกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจแต่เช้า วันนี้บอสมี คุยเอกสารสัญญากับแบรนด์เดินด้วย ทุกคนนี่ไงใครทำหาอีต้นตาลนางมาเมน ขอบคุณนะคะ พี่ปอใช่ แม่แซม หยุมกันกับนางก่อนภาพตัด มันก็เลยเป็นความทรงจำสุดท้ายมั้งทุกคน แม่ปอส่งเรือดำน้ำไปไหม <laughs> พี่กนกพรขอบคุณค่ะ ออฟฟิศใหม่น่าจะเป็นปลายปีทุกคนนะคะ ทุกคนมาสรุปกันว่า วิแต่เดี๋ยวอ่า เมื่อวานน่ะเห็นพี่น้องที่เริงนกทารักบอสมากก็เลยดีใจเนาะ วันนั้นจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ทุกคนมาคือคนนี้แหละ ต้นตาลนี่แหละ คนนี้แหละ <coughs> ที่คนดูเป็นล้านวิวนางนี่แหละ มันเป็นความทรงจำสุดท้ายเพราะว่าเจอนางตอนก่อนก่อนที่แบบระบบประมวลผลของแม่แซมจะชำรุด เจอนางแม่แซมก็เลย ชอบหยุมกันกับนางแหมทุกคนมันก็เลยนั่นแหละ <laughs> ก็เลยออกมาเป็นไปตามคลิปนะทุกคน พี่ลักกี้สวัสดีค่ะ มา <laughs> เจอแน่วันนี้เจอแน่ ตามหาต้นตาลหลายมือเจอแล้วนี่ไง เห็นไหม ไปติดตามนางหน่อยนะทุกคนนางน่ารักอยู่ แต่นางขี้ดื้อเติบอยู่ก็เลยต้องโดนแม่แซมดุตลอด <laughs> อ่า เออ ยังยังไม่ได้เช็คน้ำตาลเลย ยังไม่ยังไม่แน่ใจเลยว่าน้ำตาลตอนไหน เมื่อวานน่ะ <coughs> เห็นพี่น้องที่เริงนกทาแบบว่ามาให้กำลังใจบอส มาสวัสดีบอส มาทักทาย เอาของมาให้ เอาของกินแบบเป็น food support ต่างๆ นานาอย่างเงี้ยมาหาบอสแล้วแบบรู้สึกดีใจมากแล้วพี่น้องให้การต้อนรับบอสเป็นอย่างดี นะคะ ก็เลยแบบจะร้องไห้แล้วโชว์เปิดอ่ะมันยิ่งใหญ่แล้วมันทำให้เราดูโอเคแบบน้ำตาจะไหลออกมาเอง ทุกคนวันนี้มีคอนเสิร์ตใบเตยอาสยามแล้วก็โตเกียวมิวสิกเราเริ่มสามทุ่มนะ อย่าพลาดตั้งแต่โชว์แรกนะสามทุ่ม อ่า คืนนี้ยูรีเอฟอะไรครับผม <laughs> มีร้อยให้ล้านค่ะเมื่อคืนจริงๆแม่ปอเลิศน้องเมื่อคืนอ่ะ น้องยูรีน่ารักจ้ามอบอะไรให้บุญชายแล้วนางน่ารักทุกคน วันนี้คนก็จะดูเยอะมากเพราะว่ายอดจองโต๊ะหน้าร้านจะเต็มแล้วใครที่อยู่ขอนแก่นหรือละแวกใกล้เคียงอยากมาชมสดๆหน้างานก็คือ สำรองโต๊ะได้ที่ฟินคลับนะทักไปได้นะคะหรือทักหาแม่แซมได้เลย นะคะ จะมี <coughs> ว่างไม่ถึง เจ็ดแปด โต๊ะประมาณนี้ค่ะ <laughs> แม่แซมเห็นอยู่เป็นมีมเลยมิปอสวัสดีค่ะพี่วราพรสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะบอกแอดมินรีบอนุมัตินะทุกคน อีสานรีวิวทุกคน ทุกคนนี่แหละต้นตาลมันคือต้นตาลนี่แหละทุกคน นางอยู่ในนี้ <laughs> ใครที่ตามหา มามาสรุปการเมื่อวานเราไปคอนเสิร์ตเพื่อทำการกุศลเนาะให้โรงแรมไอโรงเรียนอยู่ที่เลิงนกทาก็เลยเลิศ อ่าสรุปแล้วน้องไม่ได้มานะคะพี่ทวีพร เมื่อคืนทุกอย่างเต็มสิบเนาะฝนก็ไม่ตกแบบดีใจมากๆค่ะ ไม่ต้องไปหาดูเลยมันตลก <coughs> วันนี้เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายสามแม่แซมก็จะเข้าร้านเพราะว่า เขามา sound check ตอนบ่ายสามแล้วก็ปริ้นเอกสารสัญญาต่างๆไปนะคะเดี๋ยวแม่แซมจะไปรอที่ร้านนะจ๊ะ ตากฝน ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ อย่ามาหาสืบต้นตาล ไปหาหลับหานอนนุน ทุกคนนางเป็น นางเป็น สิ่งมีชีวิตที่ต้องถือแม่แซมหยุมทุกวัน แม่เรือขอบคุณนะพี่เปรม อยากให้บอสแกงแม่อีกน่ารัก ทุกคนอยู่ด้วยกันสองคนนะนั่น ที่มันแบบว่าบอสร้องแม่เต้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้ห้ามมาแต่งหน้ากับแม่แซมนะต้นตาลพี่หนูเกดสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ไอ้เต้าอาม <laughs> จริงๆ พี่กันปิยา รายการบอสร้องแม่เต้น มันจะต้องมีอีกแน่นอนทุกคน เพราะว่าอยู่กับบอสตลอด <laughs> ตัวติดกันกับบอส ระวังเด้ออีต้นตาลแม่แซมจัดการเด้อแม่แซมว่าไว้ <laughs> บอส บอสมานอนตึกหนึ่ง เรามีสองตึกข้างกัน <coughs> บอสก็มานอนตึกหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้มีภารกิจเซ็นเอกสารสัญญากับสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนเราตอนบ่ายนี้บ่ายสี่ แต่ว่าแม่แซมจะไปประมาณบ่ายสาม เพราะว่าใบเตย sound check บ่ายสามนะคะ จะต้องไปเคลียร์ร้าน ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากร้าน นักดนตรีเอาของไปลงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ก็ตอนเย็นก็เจอกันที่ฟินคลับ เริ่มสามทุ่ม สามทุ่มก็สนุกแล้ว ใช่ คนรักบอสเยอะมาก ดีใจกับบอสมากๆค่ะทุกคน เราดูวันเกิดบอสเลยน่าจะมีช็อตเด็ด <laughs> พี่คิม แม่แซมกับแม่มะเดี่ยวตกลงกันแล้วว่าวันเกิดบอสเราต้องปฏิบัติภารกิจก่อน เพราะว่าเรามีภารกิจให้ทำเยอะ เดี๋ยวเขามา เรา เรามีสองหลัง หลังหนึ่งไฟใช้ได้ปกติ อีกหลังหนึ่งไฟดับนะคะ ใบเตยขึ้นเที่ยงคืน ประมาณนี้หลังเที่ยงคืนนะคะ อืม ไปนอนเลย ยังมาหลอยดูแม่อีกต้นตาล ทุกคนนี่แหละมันคือต้นตาลของจริง <coughs> สวัสดีน้อง น้องหนิงนะคะ สวัสดีพี่เมย่าด้วย สวัสดีหมูโจใจดีค่ะ ยูริ หัวค่ำเลยค่ะ เริ่มต้น เพราะเป็นเบบีอยากให้ไปพักผ่อนเร็วๆ สวัสดีพี่คิตตี้นะคะ วันนี้ซื้อกลุ่มปิดนะคะพี่ภู ขอบคุณนะคะ พี่เมมี่ มามีแปมเหรอใช่ไหมคะ มามีปาล์ม ปาแม่แซมคือหน้าใสสวยกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อยๆ <laughs> พี่ออมสินสวัสดีค่ะ พี่จุ๊กจิ๊กสวัสดีค่ะ พี่ปุ้มปุ้ยจากไปพร้อมน้ำตากลับมาอย่างกับราชาใช่จริงๆ อันนี้จริงๆจะร้องไห้เลย สวัสดีค่ะพี่อ้นอ้น ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณพี่กริบกิฟไหม ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งแรกที่ได้ไปดูโตเกียวหน้างานคนเยอะปกติดูแต่กลุ่มอุ้ยดีใจจังเลยที่ได้ไปดูนะคะ สวัสดีพี่กุลสตรีเจ้าน้ำตา สวัสดีพี่นวรัตน์ด้วย พี่น้อยๆขอบคุณนะคะ <coughs> น้องน้ำตาลทำหน้าที่อะไรบ้าง น้ำตาลเป็นแคชเชียร์ ดูแลเช็คของ จ่ายของ ดูแลความเรียบร้อย ต่างๆนานา แล้วก็ทำบัญชีของโตเกียวมิวสิกทั้งหมดเลยนะคะ เบิกจ่ายอะไรเงี้ยจะเป็นน้ำตาล หน้าใสแท้หรือเปล่า มันไม่ได้นอนแหมทุกยังไม่ได้นอนเลยนะทุกคน เดี๋ยวสักหน่อยจะไปอาบน้ำแล้ว มาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ
ข้างล่างเหรอ
<laughs> มาตื่นไฟมาห้าโมงเย็นค่ะ
มาจอบัตรเหรอ
ใช่แล้วจ้า
เต้าหยอง จองหนึ่งโต๊ะเดี๋ยวนี้ฉันนั่งเหรอโต๊ะเต็มยัง
โต๊ะยืนเหลือแปดโต๊ะ เอ้ยเจ็ดโต๊ะ แล้วก็โต๊ะ V เหลือ V เจ็ด V เดียว พี่เล็กจองแล้วสิบสี่สิบห้าที่เดิม แม่นัดหมายกับพี่เล็กแล้ว
โต๊ะยืนเดี๋ยว
เดี๋ยวบอสอาบน้ำก่อนได้เข้ามาคุยกันค่ะ <coughs> บอสตื่นแล้วทุกคน <laughs> อย่าหัวเราะบอส <laughs> บอสน่าเอ็นดูไหมบอสได้ลงมานอนตรงนี้ <laughs> เมื่อคืนก็พากันมาจัดที่นอนให้บอสเพราะว่าฝั่งตึกสองอ่ะจะเป็นห้องนอนบอสห้องนอนน้ำตาล <laughs> แล้วทีนี้ฝั่งนั้นอ่ะโดนตัดไฟใช่ไหมก็เลยต้องมานอนที่นี่ ตอนแรกว่าจะไปเปิดไอ้โรงแรมไหมแต่ทีนี้มันเหนื่อยกว่าจะไปเปิดโรงแรมกว่าจะจะมูฟไปใช่ไหม ก็เลย <laughs> ก็เลยนอนนี่ <laughs> แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า <laughs> ช็อต feel มากอยู่ดีก็เปิดประตูออกมา <laughs> ทุกคน เด็กๆใช้ไฟเพราะเด็กๆอยู่ตึกหนึ่ง ห้องนอนเด็กๆอยู่ตึกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะจองโต๊ะให้วันนี้มีเซเลบมา แม่แซมเป็นคนขอนแก่นนะคะ ไฟฟินครับ ใช่ <laughs> บอสเพิ่งตื่นค่ะทุกคนสวัสดีพี่อ้อม <laughs> พี่คิดสวัสดีค่ะวันนี้จะได้เจอกันใช่ไหมพี่คิด ยังไม่ได้ชนแก้วกับพี่คิดสักทีเลย สวัสดีพี่แอปเปิลนะคะ ขอนแก่นขอนแก่นกับบุรีรัมย์ก็ใกล้ๆใช่ค่ะไม่ไกลนะคะ แม่แซมเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วเพราะว่าบ่ายสามจะต้องไปเช็คความเรียบร้อยก่อนบ่ายสามต้องไปเช็คความเรียบร้อยให้ใบเตยนะคะ แล้วก็ บ่ายสี่โมงรอปริ้นเอกสารสัญญากับสปอนเซอร์แล้ว ความเรียบร้อยของเด็กๆฟินคลับ แล้วก็ยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเสร็จเลยค่ะ น่าจะอยู่ได้ด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ พี่พันพีชสวัสดีค่ะจริงๆ จนลืมจ่ายค่าไฟจริงๆ สวัสดีพี่ติ๊กนะ เอ็นดูแม่แซมหน่อยนะพี่คิดวันนี้แม่แซม